กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวสศิตาสุวิเศษ
ดิฉันนางสาวรัตติกาบุญยโพ
และกับผมนายกิตติพัฒน์ พงษ์โสภา
จากโรงเรียนเลิงนกทาวันนี้มานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ในหัวข้อเรื่องการศึกษาประสิทธิภาพหน้ากากอนามัยที่ทำจากเส้นใยเปลือกข้าวโพดค่ะ
ครับที่มาและความสำคัญนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบันเกิดการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า อย่างหนักทั่วโลกซึ่งเชื้อไวรัสชนิดนี้สามารถแพร่กระจายจากคนสู่คนได้โดยอาการไอจามผู้จึงเปลี่ยนมาใช้หน้ากากอนามัยตลอดเวลาแต่นิยมผลิตจากพลาสติกที่ไม่สามารถย่อยสลายได้คนจึงหันมาใช้หน้ากากอนามัยที่ทำมาจากผ้าแต่พบปัญหาคือแต่พบขออภัยครับแต่พบปัญหาคือเกิดอาการหายใจไม่สะดวกและการระคายเคืองผิวหนังครับ
ในขณะเดียวกันนะคะ ประเทศไทยมีการผลิตข้าวโพดซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญ มีผลผลิตอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง ตันต่อปี มีวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรคือซังข้าวโพดและเปลือกข้าวโพด และพบว่าเส้นใยจากเปลือกข้าวโพดมีเซลลูโลสที่สามารถย่อยสลายได้เอง
และจากงานวิจัยนะคะพบว่าสารอัลฟาแมงโกตินในเปลือกมังคุดสามารถยับยั้งเชื้อ P. acnes และ S. aureus ซึ่งเป็นต้นเหตุให้เกิดการระคายเคืองผิวและโรคทางระบบทางเดินหายใจค่ะ ทางคณะผู้จัดทำนะคะจึงสนใจที่จะนำเปลือกข้าวโพดมาขึ้นรูปเป็นหน้ากากอนามัยและเคลือบด้วยสารอัลฟาแมงโกตินจากเปลือกมังคุดเพื่อแก้ปัญหาหน้ากากผ้าที่ทำให้เกิดการระคายเคืองและหน้ากากที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ค่ะ
ครับวัตถุประสงค์นะครับเพื่อศึกษาประสิทธิภาพของหน้ากากอนามัยจากเส้นใยเปลือกข้าวโพดครับสมมติฐานนะครับหน้ากากอนามัยจากเส้นใยเปลือกข้าวโพดมีประสิทธิภาพดีและสามารถใช้งานได้จริงครับตัวแปรที่เกี่ยวข้องดังสไลด์ครับ ครับนิยามเฉพาะดังสไลด์ครับ
ขอบเขตการศึกษาและประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับดังสไลด์ค่ะ วิธีดำเนินการวัสดุอุปกรณ์และสารเคมีดังสไลด์ค่ะ
ตอนที่หนึ่งนะคะการขึ้นรูปหน้ากากอนามัยโดยเราจะนำเปลือกข้าวโพดไปตากให้แห้ง จากนั้นนำมาแยกเส้นใยโดยใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อปริมาตรที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสเป็นเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีกรองแยกเส้นใยและนำมาบดให้ละเอียดพร้อมแช่ลงในสารละลายแป้งเปียก เทสารละลายลงบนพิมพ์และแตะเส้นใยให้กระจายตัวสม่ำเสมอและตากเส้นใยให้แห้งที่อุณหภูมิห้อง
การสกัดสารแอลฟาแมงโกตินจากเปลือกมังคุดนะคะนำเปลือกมังคุดไปผึ่งให้แห้งจากนั้นบดด้วยเครื่องบดจนละเอียดแช่ลงในเอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในอัตราส่วน สามสิบ กรัมต่อ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร กรองแยกสารสกัดจากนั้นนำไประเหยด้วยตัวทำละลาย นำสารสกัดที่ได้บรรจุลงในขวดภาชนะฉีดพ่น
ครับการขึ้นรูปหน้ากากอนามัยนะครับนำแผ่นนำแผ่นเส้นใยที่ได้เคลือบด้วยสารอัลฟาแมงโกตินครับจากนั้นตากให้แห้งที่อุณหภูมิห้องครับขึ้นรูปหน้ากากอนามัยให้มีลักษณะดังภาพครับ
ตอนที่สองนะคะการทดสอบประสิทธิภาพของหน้ากากอนามัยโดยหนึ่งเราศึกษาลักษณะสัณฐานวิทยาของหน้ากากอนามัยเตรียมชิ้นทดสอบขนาดสองคูณสองตารางเซนติเมตรส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์กำลังขยายสิบเท่าผ่านการวิเคราะห์ช่องว่างระหว่างการประสานกันของเส้นใยค่ะสองนะคะทดสอบความทนต่อแรงดึงของหน้ากากอนามัยโดยเตรียมชิ้นทดสอบขนาดห้าคูณห้าตารางเซนติเมตรมัดชิ้นทดสอบเข้ากับ force sensor ให้มวลถ่วงที่จุดปลายโดยเติมมวลทรายไปเรื่อยๆจนชิ้นทดสอบขาดจากนั้นวัดแรงดึงโดยใช้ force sensor และประมวลผลโดยใช้ data logger ค่ะสามนะคะทดสอบค่าความชื้นของหน้ากากอนามัยโดยชั่งมวลก่อนอบและหลังอบที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียสเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนำค่ามวลที่ได้นะคะมาคำนวณค่าเปอร์เซ็นต์ความชื้นดังสมการค่ะ
ผลการดำเนินการนะคะ การศึกษาลักษณะสัณฐานวิทยาของหน้ากากอนามัยค่ะ จากตารางนะคะจะเห็นได้ว่าเปลือกข้าวโพดมีลักษณะสัณฐานวิทยาใกล้เคียงกับแบบมาตรฐาน เมื่อวิเคราะห์จากช่องว่างระหว่างการประสานกันของเส้นใย โดยเปลือกข้าวโพดจะมีค่าอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้าหนึ่ง ไมโครเมตรค่ะ การทดสอบค่าความทนต่อแรงดึงของหน้ากากอนามัยนะคะ จากตารางค่ะจะเห็นได้ว่าเปลือกข้าวโพดมีค่าทนต่อแรงดึงน้อยที่สุด และมีค่าต่างจากแบบมาตรฐานถึง สี่ เท่า
ครับตอนที่สามนะครับทดสอบความชื้นของหน้ากากอนามัยจากเส้นใยเปลือกข้าวโพดครับจะแสดงให้เห็นว่าหน้ากากอนามัยจากเส้นใยเปลือกข้าวโพดมีความชื้นที่ใกล้เคียงกับค่ามาตรฐานมากที่สุดครับ
สรุปผลการดำเนินการนะคะ ประกอบด้วยการศึกษาลักษณะสัณฐานวิทยา การทดสอบค่าความทนต่อแรงดึง และค่าเปอร์เซ็นต์ความชื้น จากตารางจะเห็นได้ว่าลักษณะสัณฐานวิทยาและช่องว่างระหว่างการประสานกันของเส้นใยของเปลือกข้าวโพด มีค่าอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้าหนึ่ง ค่ะ และผ้ามีความทนต่อแรงดึงสูงที่สุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเก้า นิวตัน รวมถึงหน้ากากอนามัยมาตรฐานมีความชื้นต่ำที่สุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับสรุปผลการดำเนินการนะครับจะพบว่าหน้ากากอนามัยจากเส้นใยเปลือกข้าวโพดมีลักษณะสันฐานวิทยาที่ใกล้เคียงกับมาตรฐานเมื่อวิเคราะห์จากช่องว่างระหว่างการประสานของเส้นใยครับรวมถึงค่าเปอร์เซ็นต์ความชื้นที่ใกล้กับมาตรฐานครับแต่มีความทนต่อแรงดึงที่น้อยในขณะที่ผ้ามีความทนต่อแรงดึงมากแต่มีความชื้นที่สูง และยังไม่เหมาะกับการนำไปใช้งานต่อครับดังนั้นจะกล่าวได้ว่าหน้ากากอนามัยจากเส้นใยเปลือกข้าวโพดมีประสิทธิภาพที่ดีและสามารถนำไปใช้งานได้จริงครับ
อภิปรายผลการดำเนินการนะคะ หน้ากากอนามัยจากเส้นใยเปลือกข้าวโพดมีลักษณะสัณฐานวิทยาในการจัดช่องว่างระหว่างการประสานกันของเส้นใยใกล้เคียงกับมาตรฐานมากที่สุด และยังผ่านการขึ้นรูปแบบนอนวูฟเวนเช่นเดียวกับมาตรฐาน อีกทั้งยังมีค่าเปอร์เซ็นต์ความชื้นใกล้เคียงกับมาตรฐานอีกด้วย แต่ให้ค่าความทนต่อแรงดึงน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับหน้ากากอนามัยทั้งสองชนิด เนื่องจากมีปริมาณเซลลูโลสลิกนินน้อยกว่าหน้ากากอนามัยจากผ้าที่ผ่านการถักทอ รวมไปถึงหน้ากากอนามัยมาตรฐานที่ผลิตขึ้นจากเส้นใยสังเคราะห์พอลีโพรพิลีนค่ะ
ครับข้อเสนอแนะนะครับหนึ่งควรนำไปต่อยอดในอุตสาหกรรมทางการแพทย์สองศึกษาวิธีการขึ้นรูปนอกเหนือจากวิธีการขึ้นรูปนอนวูฟเวนครับสามควรเปลี่ยนอุปกรณ์ในการขึ้นรูปหน้ากากอนามัยจากตะแกรงไนลอนเป็นเครื่องมือชนิดอื่นครับสี่ควรนำเส้นใยธรรมชาติชนิดอื่นมาขึ้นรูปหรือเพิ่มสารเคลือบเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของหน้ากากอนามัยครับห้าควรนำไปต่อยอดในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ